ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงยกย้ายอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นนะคะ หลายๆคนจะมีเกณฑ์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะไปทำบุญนะคะ ไปทำสมาธิหรืออยากจะไปบวชชีพราหมณ์นะคะ ระวังปัญหาคดีความเอกสารการเงิน หรือมีโอกาสได้ไปติดต่อสถานที่ราชการ ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ ช่วงนี้งานหนักงานเยอะ คุณอาจจะต้องอดทนกับปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงินนะคะ หรือสุขภาพในช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลจากคนที่คุณรัก ใครที่รอคอยข่าวดีจากคนรัก คุณมีโอกาสที่จะใครที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงนี้คุณยังมีภาระผูกพันกันอยู่นะคะ การเงินนะคะช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนนะคะ มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนการเงินคล่องมือนะคะ การเงินคล่องมือนะคะ ในช่วงนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ สื่อนำโชคของคุณวันนี้ คือเลขที่บ้านและเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีม่วง สีเขียว และสีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 2 227 นะคะ 227 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ